จังหวัดชุมพร ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองหลวงของผลไม้ภาคใต้ มีทั้งทุเรียนเงาะมังคุด โดยเฉพาะทุเรียนหมอนทองราชาแห่งผลไม้ มีพื้นที่ปลูกและผลผลิตเป็นอันดับหนึ่งของภาคใต้ มีผลผลิตออกสู่ตลาดมากกว่า สองแสน ตัน สร้างรายได้ให้จังหวัดนับหมื่นล้านบาท ทุเรียนเป็นผลไม้ที่มีความต้องการในการบริโภคสูง ทั้งตลาดภายในประเทศและต่างประเทศ การส่งออกเติบโตอย่างต่อเนื่องแต่การทำสวนทุเรียนให้ได้คุณภาพ ใช่ว่าจะเป็นเรื่องง่าย ทุเรียนเกรด เอ มีจำนวน สี่ถึงห้า พูเต็ม ผลทุเรียนต้องมีผิวที่สะอาด ไม่มีรอยโรค รอยกระรอกหนอนเจาะผลเพลี้ยแป้ง หรือรอยโรคเชื้อราเข้าทำลาย ทำให้เกษตรกรต้องฉีดพ่นสารเคมีในช่วงที่ผลทุเรียนกำลังเจริญเติบโตและสร้างพู สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดชุมพร ร่วมกับศูนย์เทคโนโลยีโลหะและวัสดุแห่งชาติ สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ ร่วมบูรณาการจัดทำกิจกรรมส่งเสริมองค์ความรู้การใช้นวัตกรรมถุงห่อทุเรียน Magik Growth เพื่อเพิ่มคุณภาพและลดต้นทุนในการผลิตทุเรียนแก่เกษตรกรจังหวัดชุมพร ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อวันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลครน ตำบลครน อำเภอสวี จังหวัดชุมพร
จังหวัดชุมพรนะคะในวันนี้ก็คือเป็นเรื่องของการส่งเสริมความรู้นะคะเรื่องการใช้นวัตกรรมถุงห่อทุเรียนของเรานะคะเป็น Magik Growth นะคะทีนี้วันนี้ก็สมา
เรามารู้จักกับเจ้าถุงแดงนวัตกรรมถุงห่อทุเรียน Magik Growth กันนะครับ กับดร.ณัฐภพ สุวรรณเมฆ นักวิจัยทีมวิจัยสิ่งทอ กลุ่มวิจัยเทคโนโลยีโพลิเมอร์ขั้นสูง
Magic Growth ตัวนี้มาใช้กับทุเรียน ในกรณีของทุเรียนนะครับ หลักสำคัญที่เกษตรกรจะใช้ป้องกันศัตรูพืชก็คือใช้ยาสารเคมีค่อนข้างเยอะ ในการป้องกันพวกหนอนเจาะผลนะครับ พวกเพลี้ยแป้งพวกกระรอกกระแตกระถิกพวกนั้นนะครับ ถุงตัวนี้ปกติผลไม้เนี่ยเวลาเราห่อผลนะเราจะห่อผลเพื่อป้องกันแมลง เช่นเดียวกันสำหรับกรณีทุเรียนเนี่ยเราก็จะห่อทุเรียนด้วยถุงที่มีลักษณะเป็นถุงสีแดง เป็นโครงสร้างที่เป็น ร่างแหเป็นตะข่าย เป็นรูเล็กๆนะครับ อากาศน้ำผ่านเข้าออกได้ แต่ว่าแมลงไม่สามารถบินเข้าออกได้นะครับ เมื่อห่อไปเนี่ยสิ่งที่เราจะได้ก็คือ ป้องกันแมลง ป้องกันพวกผีเสื้อคืนมาวางไข่ได้นะครับ แล้วก็ลดลดปริมาณของพวกเพลี้ยได้เพลี้ยในอากาศ สามารถลดได้ แต่เพลี้ยที่มาจากมดจะลดไม่ได้นะครับเกษตรกรอาจจะต้องเพิ่มการป้องกันในเรื่องของมดที่โคนต้นด้วย เพราะว่าบางที มดที่โคนต้นจะ พาไข่เพลี้ยเข้ามาในถุงนะครับ อีกตัวหนึ่งที่สามารถ ช่วยทำให้ ทุเรียนของเกษตรกรเนี่ยมีคุณภาพดีขึ้นคือเป็นการคัดเลือกช่วงแสง แสงสีแดงที่เห็นถุงสีแดงครับเป็นการเลือกแสงสีแดงให้ไปตกกระทบที่ผิวของทุเรียน ทำให้ทุเรียนเนี่ยมีการสร้างฮอร์โมนมีการพัฒนาผลที่ดีขึ้นก็ลักษณะขนาดผลจะใหญ่ขึ้นกว่าปกติจากการวิจัยที่ผ่านมาห้าปีนะฮะแล้วก็ ปริมาณเนื้อก็จะสูงขึ้นด้วยนะครับ ถุงตัวนี้สิ่งที่ลูกทุเรียนลักษณะของหนามทุเรียนนะครับที่จะต่างกัน หนามทุเรียนร่องหนามความเขียวของร่องหนามจะต่างกันนะครับสามารถนำทุเรียนตัวนี้ขายเป็นเกรดพรีเมียมได้เพราะว่าสีจะค่อนข้างใส สวยทีเดียวนะครับ
อ่ะอ่ะ แกะดูสิสีจะเป็นยังไง
โอ้เขียวช้ำเลย
โอ้ ว้าว ว้าวสุดยอดต้นเดียวกัน อีกห่ออีกอีกลูกหนึ่งห่ออีกลูกไม่ได้ห่อโอ้ สุดยอดสุดยอดสวยมากเอาโชว์ถุงหน่อย อ่ะโชว์ถุงหน่อย ไอ้ยา